สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปลี่ยนวัสดุปลูกให้กับบุษราคัมค่ะเพื่อนๆ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาหน่อยค่ะ รากทะลุทะลวงแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาเปลี่ยน จะมืดจะค่ำแล้วนะเพื่อนๆ ทำคลิปสมืดเลย นี่ รากทะลุกระถางแล้วค่ะ นี่รากล้นกระถางเลย เอาดินเก่ารองก้นนิดนึง นี่ สวยมากเลยนะเพื่อนๆ นี่ สวยมาก รากทะลุทะลวง โอ้โห เบาๆเบาๆรากขาด นี่ ปุ๋ย ลืมปุ๋ยเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสลองก้นให้เขาหน่อย รากสวยมากเลยเพื่อนๆ แสดงว่าเขาสมบูรณ์รากสวยๆแบบนี้ ดินปลูกก็ ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ ดินปลูก ก็จะมีใบก้ามปู แล้วก็หินภูเขาไฟ กาบมะพร้าวสับเล็ก แล้วก็จะมีดินผสม เน้นแบบ ให้โปร่งๆหน่อยค่ะเพื่อนๆ กะเอาค่ะ วัสดุปลูกเรา จะไม่ตายตัวนะคะเพื่อนๆ เน้นความสะดวกสบายค่ะ มีอะไรก็ใส่ค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก ใส่ปุ๋ยออสโมโคสไปแล้วก็เอาดินกบนิดนึง นี่ ก็วางลงไป จัดรากดีๆก่อน จัดรากดีๆ นี่เพื่อนๆมองเห็นไหม จะยกกระถางนะกลัวเพื่อนๆมองไม่เห็น วาง ให้กึ่งกลางกระถางนะเพื่อนๆ นี่ กระถางไซส์นี้ค่อยเหมาะกับต้นหน่อย <laughs> นี่ ใส่ไปให้เต็มเลยค่ะ นี่ แล้วก็ตบข้างกระถางเบาๆเพื่อนๆเพื่อให้ดินเขาแน่น นี่ สวยมากเลยค่ะ บุตรต้นนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำตามปกติ บางทีเราก็ ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดค่ะเพื่อนๆนี่ สวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รดน้ำแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ